มันยอดกันไอ้เหี้ย
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยมึงเห็นเจ้าปะวะอ่ะ อย่าให้กูเจอแม่ง
ไอ้นาย ไอ้นายมามาตรงไฟหน่อยลูกมองไม่เห็น
เดี๋ยวกูจะตีแม่งให้หมดเลย
เออ ติดเก่งซะด้วยติดเก่งซะด้วย
เฮ้ย มึงเห็นกระหนกปะวะ
เห็นว่า
เล่นแม่งว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรามีเรามีสองคนเองนะเว้ย เราไม่ไหวหรอก
ไม่ต้องกลัวมาหรอกพวกเนี้ย เดี๋ยวกูยิงแม่งด้วยเบอร์สิบสองก็นะ
โอ้โห ยิงด้วยเบอร์สิบสอง
ไป ไม่ชนแม่งแล้วของไม่ชนพวกแม่งกันแหละ ฮัลโหลไมเป็นมาเนมิสญาติเลย
เอ้ย อ๋อไม่ออกโอ้โหเพื่อนรักของจริง วิ่งเลย วิ่งเลย
สงสัยวันนี้มัน สงสัยวันนี้มันไม่ใช่วันกูอ่ะ
ไอ้ยาร์ดครับจะมายิงเขาครับ ปืนแป๊ก
งั้นกูไม่ยิงก็ได้ กูขอ กูปวดขี้ว่ะกูขอกลับก่อนนะ
เยี่ยม สวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านครับ ดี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 เจ เอ๊ะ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  Check it out, check it out, check it out.
ข้างหน้าชนว่ะ เล่นแม่งแล้วพี่
ชนอ่ะ
ไม่ต้อง เอาแม่งเลย
การมันเป็นนักสู้ดูก็แค่ปาเตียงและ เขียวมันเป็นแท็กซี่มีรถเคลื่อนที่คอยวิ่งแซง ทุกคัน ถึงแล้วตีกันเสร็จแล้ว แล้วเขาก็ตีกันจบไปแล้ว ในเหตุการณ์ต่อไป หลังจากที่เขา ทะเลาะวิวาทกันแล้ว เหตุการณ์ก็ได้ดำเนินต่อ เดินเข้ามาแล้วก็เดินออกไปแล้วไปถามผู้กำกับว่า ฉากต่อไปเป็นยังไง อ๋อเจอเวทีแล้ว อ๋อ เอ๊ะอะไร เอาแล้วนะ ขอเราสักครู่ มันจะตีกันแล้วใจเย็นลูก
กินไปแล้ว มีบุหรี่ไหม น้องมีบุหรี่ปะ
น้องมีบุหรี่เปล่าเองภาพอยู่อ่ะเองภาพอยู่อ่ะ น้อง ชินจังโอ้ชินจังก็ไม่ออกไปข้างนอกเลยชินจังออกไปชินจังออกไป ไปไปไปเออออกแสดงหน่อยเออ น้องมีบุหรี่เปล่า อะไรเขาขอบุหรี่กันครับ
พี่ของคนละคนละมวนนะน้อง
โอ้ โหคนละมวนซะด้วยมีอยู่สี่มวน ชินจังบอกโอ้โห ทำไมเหลืออะไรเลย แต่แล้ว เขาขอบุหรี่ไปสูบแล้ว
พวกกูก็ พวกกูบูเว้ย
โอ้
กระหนกเว้ย
บูกับกนกครับ บูก็ได้มาเจอกับกนกอีกหนึ่งครั้ง ระหว่างที่เขาปะทะกันนั้น เขาได้จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง แล้วก็ได้พูดขึ้นว่า
กูชนเว้ย
เย้ เอ้ยญาติเด็กบ้านก็มาครับ มาแล้วครับ บู
เขามา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังสักผ้าปังปังปังเฮ้ยเอ้ยเชิบเชิบเชิบ ปังปังปังกะละมังสักผ้า จบแล้วนะจบจบแล้วนะ ครับผมปรบมือ
ขอบคุณครับ
เย้ว่าไงยัดเพื่อนว่าไง
สวัสดีครับ
อ่านึกว่ามีข้อคิด
วันนี้ผมจะมาให้ข้อคิดครับ
ครับผมนี่แหละต้องการเลย
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกของปัญหาครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมปรบมือ